เป็นการเป่ารวมน้องๆไปรับประทานอาหารช่วงเย็นนะครับ ถึงโรงอาหารแล้วนะครับเมนูช่วงเย็นก็จะเป็นต้มข่าไก่กับผัดคะน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในได้เลยครับวันนี้ก็ จะเป็นเมนูต้มข่าไก่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับน้องก็กินไปได้เยอะแล้วเดี๋ยวมาสัมภาษณ์แล้วว่ารสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
ตามสบายตามสบายไม่ต้องเติมอีกไหม
เติมอีกครับเพราะว่าข้าวโรงเรียนอร่อยมากครับผม
ข้าวโรงเลี้ยงเนี่ยคือข้าวหอมมะลิใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เติมได้ไม่จำกัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเติมได้จนกว่าอะไรจะหมดเลยครับ
บรรยากาศน้องๆทานข้าวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครทานหมดแล้วอยากเพิ่มเติมก็สามารถลุกเข้าไปเติมอะไหล่ได้นะครับ พามาดูนะครับรายอาหาร ก็จะมีพี่ๆนะครับเป็นคนตักให้นะครับน้องๆก็แค่ถือถาดมานะครับแล้วก็บอกว่าจะเอาเยอะเอาน้อย หลังจากที่น้องๆทานเสร็จแล้วนะครับก็จะไปเทเศษอาหารตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะมาล้างถาดตรงนี้เสร็จแล้วก็จะไปคว่ำถาดกันตรงนู้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ล้างมือของน้องๆนะครับเราก็จะมีเจลสบู่นะครับกดเพื่อล้างมือเพื่อความสะอาดนะครับ ก็หลังจากที่น้องๆทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ปล่อยทำภารกิจส่วนตัวนะครับไปอาบน้ำหรือใครจะไปฟิตเนสก็แล้วแต่ครับแล้ว1 ทุ่มเรามาเจอกันนะครับก็หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะปล่อยน้องๆนะครับทำภารกิจส่วนตัวนะครับเราจะจากกันด้วยการเดินแถวของน้องๆนะครับกลับไปสู่กองร้อยนะครับ